กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนตั้งวงเมาเหล้า
เอาชน คืนนี้มันต้องฉลองกันหน่อยแต่เฮ้ยที่บ้านข้ามันถูกหวยอ่ะ <laughs> พวกเองอ่ะอยากเอาอะไรเพิ่มบอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยคนจะหลับจะนอนเว้ย
นี่จัดมา
พวกเองเปิดเพลงซะเสียงดังขนาดนี้ข้าก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดีเว้ย
ไม่มีปัญหาอะไรวะ
การตั้งวงดื่มสุราในช่วงเวลากลางคืน เมาแล้วส่งเสียงดังเอะอะโวยวายหรือร้องเพลงขับกล่อมบรรเลง ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียงจนเกิดเป็นความเดือดร้อน ถือเป็นความผิดทางอาญาลหุโทษ ฐานส่งเสียงหรือทำให้เกิดเสียงดังโดยไม่มีเหตุอันควร หากฝ่าฝืนมีโทษปรับเงินไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ดังนั้นเราควรเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ข้าว่าพวกเราเก็บของนอนกันฮะกินต่อก็ไม่ไหวฝืนไปต่อก็ผิดกฎหมายนั้นไป
ถูกต้องแล้วค่ะ อืม อ้าว ไปนอนกันหมดแล้วเหรอ อ้าว แล้วนี่ฉันคุยอยู่คนเดียวเหรอคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้